พร้อมจ้า มาย้ำเท้าครับ อีกรอบ เซนทัส พอจะรวมแดดออกเลย ชุดที่หนึ่งจ้า baby half turn นะครับ mambo three way ฮะ double knee นะ walk corner 2 knee up นะครับ cha cha box step turn นะ kick cross single double นะครับ half turn 2 lock back double tap นะจ๊ะ ชุดที่สองครับ V side hop ครับ three knee repeat ฮะ2 baby ครับ chassé half baby จ้า2 cha cha squat ครับ grapevine side tap knee up cha cha 2มา leg curl single double นะฮะ mambo ขวาไว้ก่อนจ้า ห้ามมา ชุดที่สามนะครับเกือบลืม lock back L นะครับ mambo cha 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 นะ2 side tap ครับ mambo cha cha ครับ grapevine baby knee up ครับ step knee ฮะ sway walk forward side mambo ครับ chassé back นะ chassé ลงมาแล้วก็double tap จบเลยจ้า อ่ะเตรียม อีกครั้ง four three baby แต่แรก three way double knee ฮะ corner box step kick double นะ half turn ครับ lock back double tap baby side three way double knee จ้ะ corner ครับ box step kick double half lock back double tap V side hop repeat baby chassé cha cha cross grapevine single double V hop repeat up 5 6 cha cha grapevine lock back L มัม cha cha grapevine baby sway ฮะเดินหน้า chassé double lock L มัม cha cha grapevine จ้า cha cha double baby ลีอา T-way double knee box step เตะ half turn double tap baby up T-way double knee ครับ corner
และนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆถึงไกลไป7 วันมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องซิ่งมาก่อนเวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องซิ่งมาก่อนถ้ามึงยังไม่ซิ่ง
เตะ double tap V side hop
นี่คือชาติของเราของแท้กูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำให้ชาติทองเรากูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือชาติของจริง
repeat คือ chassé cha grapevine
เพื่อนละกูโดนแรกสาดมันซิ่งกันจัดผมนี่ขับแล้วคุณไม้หายข่าว
single double V hop
และเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากดังจ้า
repeat up
แต่เธอสวยกันนะอีกสาย เกิดเป็นดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้มันกูอยู่เป็นดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุบแผ่นดินให้เป็นตาพวกกูแม่กินลาไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงเด็กวัดสิ่งนี้บอกถึงคนที่เด่นชัดธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งแต่ที่ยอม
cha grapevine คือ single double
แพ้แต่พวกกูก็
drop back L
พวกที่มันเป็นสกอยไปกับผู้ปล่อยผู้ปาเป็นสเกิร์ตอีกที่ชอบปล่อยสเกิร์ตแบบเปลี่ยนผู้ปล่อยใส่ไม่เวิร์กไอ้มันละวอก็เป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเปลี่ยนไปเป็นเธอแอบมองเธออยู่สักเพียงแต่ว่าผัวจะมี
มัม cha cha sway จ้า เดินหน้า chassé double tap ล็อก จบรอบนี้แล้วพาบล็อกเลยนะจ๊ะ มัม grapevine Chassé double baby
ที่เป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
ขาบล็อกเลยจ้า double knee ครับ
ไม่เธอ
corner
ขอความรักฉันไว้ในหัวใจ
kick.